โอ้ยไปแล้วไอ้ตึงปั้นไม่ ให้ปั้นอยู่ไปน้ำ โอ้คุณ ไปแล้ว ขายของตลาดแล้ว โอ้ยตึงนี่แม่ อยู่นำกันสองคนสิไปไส เอาไปทันไป นอนอยู่อั่นห่มไผ่ไป ไปย่างไป ห่มไผ่พุ่น ห่มไผ่เนาะเฮาจังเย็นไฟดับอยู่นี่ โอ้ยสกปรกร้านเต็มก็ได้นี่ เอานั่งลงนี่ฉันบ่ อยู่นี่ฉันบ่นั่งเย็นฉันบ่อยู่นี่ นั่นหาแสบปะ ไป หาแสบกันน่ะ หาแสบพุ่น เอา หาแสบอันนี้ปลดอันนี้ออก ปลดออกก่อน ตายแล้วถึงล้มหัวกุดแล้วทางคุณ
โอ้ยเหนื่อยนะกูยาน ไล่เลยไล่ไปได้ทันที
โอ้โห
ไง ว่านี่เหรอ
ถือวะวะ
ลมก่อน
ถือล้มวะแสบ อันนี้ปลดอันนี้ออก
เนาะมัน
ปลดติงลิงออก
ทำไม
โอ้ยอีตึงลามไว้จังได ยานนี่ปั่นแลน้ำก้นบ่
เอาไปดีว่ากู
ไอ้ตึงยานนี่ปั่นแลน้ำต้น
มาหากูเจอ
ไว้ปั่นไปตลาดน้ำหนึ่ง
มาหากูแล้วไม่ได้ให้
ไปนอน นอนอยู่กอไผ่ไป ไป นอนอยู่กอไผ่เด้อ พุ่นเบิ่งแสบพุ่น
คือพี่บ้า
เบิ่งแสบพุ่นน่ะแสบเฮ็ดอีหยัง นั่น
หัวมัน เป็นบ้าหรือเป็นหยังมาดู เป็นบ้า เป็นบ้าใจขาด
แล้ว
ทอง ไปใช่หยอกมันสิตายเป็นลมนี่
ตุ้มเนาตุ้ยนาเอาตุ้ยนาเอา ตุ้ยนาเอา
สู่แล้ว
ตุ้ยนาเอา
ลม
ตุ้ยนาเอา
สีหน้าสีตาเนี่ยนอนลูกกระโดดหัว โอ้ยเดี๋ยวมันนอน นอนก็นอนบ่ได้ให้ไฟบ่มา
ฮ้อน
ฮ้อนเขาได้บ่แอร์เปิดไฟมึงตายมึง
ไอ้เขาปั้นกันนั่งฮ้อนนี่เห็นบ่นี่ เออปั้นตะฮ้อนคือกันเด้อ ตึงแล้วบ่ให้ไปตลาดนำว่าโอ้ยตึงวันหึง
อยากเอาโอ้ยจะมาเดียวกันเนาะเอ้ย เอ้ย เอ้ยมาต้องเฮ็ดนา เฮ้ยเพิ่นว่าเพิ่นคักเลยเนาะเขาสิสอนเพิ่นเด้อเพิ่นว่าเขาจะได้เพิ่นคัก โอ้ยดีเลยเลยเลย
เฮ้ย
ไปไปไป
ใครมันหยอกกันอยู่นี่วะ บ๊ายบายไปแล้ว บ๊ายบายไปแล้วเด้อ
ไปไปไป
นอนอยู่นี่เลย หายตึงมาเลย
แมวมาบาดเดียวนี้ไปเลยพี่
พายุใหญ่มาแล้ว ลมฮ้อน
ออกไงวะ